สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับ วันนี้ก็อยู่ใน ID หลักของผมนะ ID ที่ Server 9 นะครับผม ก็จะมีมาข่าวๆอัปเดตกิจกรรมนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะจบลงนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะจบลงก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมในการสุ่มตู้จำกัดเวลาของเจ้า Atomic ร่าง SSR บวกนะ ก็เดี๋ยวผมลงคลิปอีกทีนึงนะ ตอนแรกผมก็เก็บตัวดำไว้อะกะว่าได้เกริว ตอน return แน่ๆนะครับผม เกริวร่าง SSR บวกนะ คือผมยังไม่มีคอ ก็เก็บไว้เกือบ 180 แล้วแหละ <laughs> คันไม้คันมือครับ กดไป 4 step <laughs> กดไปกดมา โดนไปทั้งหมด 16 step นะ หรือประมาณสักเกือบ 160 ใบนะครับผม ก็ยังดีนะ คือมาได้เอา step สุดท้าย <laughs> เดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวคลิปทำไว้แล้วแหละ เดี๋ยวผมเอามาลงอีกรอบนึงนะ โอเค ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้สุ่มแล้วอยากจะลองนะ ก็มาลองสุ่มกันเลย แล้วก็ใครที่สุ่มแล้วก็อย่าลืมเอา เจ้า point นะครับผมมาแลกของรางวัลนะ ก็ของรางวัลหลักๆ ก็น่าจะเป็นพวกการ์ดอัพดาวนะ แล้วก็ รูปร่างนะครับผมเป็นถาวรนะ แล้วก็อาจจะเป็นพวกเศษนะครับผม เศษสากลของไอ้เจ้า Atomic Samurai นะ หรือว่าจะเป็นพวก ทักษะฮีโร่นะครับผม โอเค แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะ จริงๆเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็จะเป็นตู้สุ่มนะตาระดับมังกรนะครับผม ก็ไอ้เจ้าตู้สุ่ม พวกตาต่างๆนะ ผมก็จะไม่ค่อยได้มาสุ่มนะ เพราะว่า rate ออกก็แล้วแต่ดวงจริงๆอ่ะ <laughs> แต่มันเปลืองเพชรนะครับผม เพราะว่าในเกมมันแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะแล้วนะครับผม ต่อมา อ๋อ ตัวเหลืองผมครบ1,000แล้ว เดี๋ยวผมว่าจะทำคลิปสุ่มตัวเหลืองสัก1,000ใบนะครับผม ว่าจะได้ไอตัวละคร SSR สักกี่ตัวนะ แต่ว่าผมว่าจะรอเจ้าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอะทำการอัปเดตก่อนนะครับผมว่าเผื่อมีตัวละครใหม่ๆตัวละครใหม่ๆเข้ามาในตู้ตัวเหลืองบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะดองต่อไปก่อนนะ โอเค แล้วก็กิจกรรม April Fool Day นะ ก็จะจบลงในวันนี้นะ เพื่อนๆเล่นกันได้ของรางวัลครบหรือยังนะสำหรับผมก็ของรางวัลไฮไลท์ได้ครบหมดแล้วนะครับผม แต่ว่า ภารกิจตรงนี้ยังทำไม่ครบเลยนะ รู้สึกว่า วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม ทำไม่ทันนะ เมื่อคืนครับ หลับ <laughs> แล้วมันส่งผลกระทบหลายอย่างทำให้ หลับและตื่นไม่ทันนะ ปกติผมจะตื่นขึ้นมาก่อนในช่วงกลางคืนเพื่อมาเคลียร์พวกเกมต่างๆที่ผมเล่นนะ คือตอนนี้ก็จะเล่นพวก RO Origin นะ แล้วก็คือเล่นกับพวกเพื่อนๆนะ แล้วก็ One Punch Man Server Japan นะครับผม สรุปว่าทั้ง2เกมหลับเพลินครับ ตื่นมาอีกทีตี 5พลาดทั้ง2เกมเลยครับ คือ ไอ้ตรงเนี้ยผมน่าจะไม่ทันตั๋วแลกไอเทมเฉพาะแล้ว เศร้า เพื่อนๆได้ถึงไหนกันบ้างเอามาแชร์กันนะ แล้วก็ตรงนี้ส่วนไอเทมเฉพาะเนี่ยไม่ใช่ไอเทมไฮไลท์ทั้งหลายนะ ผมได้จนครบหมดแล้วนะครับผม ตรงนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ครบหมดแล้วแหละ ผมก็คงจะไม่มาสุ่มแล้ว แล้วก็ ในการแลกรางวัลนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมเอาไอ้ตัวลูกอมหรือว่าไอ้ตัว bubble gum นะไอ้ไม่ใช่ลูกอมดิมันเป็นหมากฝรั่งนะ อย่าลืมเอามาแลกของรางวัลนะครับผม ก็เดี๋ยวที่เหลือผมก็เดี๋ยวไปสุ่มๆลงว่าจะเอาอะไรนะ ส่วนใหญ่ไอเทมไฮไลท์ที่ต้องการ ที่ต้องสมควรจะแลกนะ ก็จะเป็น ไอพวกกล่องนะครับผม อันนี้กล่องรู้สึกจะแลกเศษไอพวกหินปลุกตื่นนะครับผม แล้วก็กุญแจแผ่นทักษะแล้วก็ แผ่น SSR เศษนะครับผม ตั๋ว อันนี้ตั๋ว supply หรือตั๋วอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเศษไอเทมเฉพาะของ Atomic Samurai ร่าง SSR บวกนะ ผมก็แลกเก็บเอาไว้ก่อนแหละ โอเค ก็ประมาณนี้ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าเป็นผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ ก็อาจจะแลกตัวนี้นะ ตัวฐาน figure นะครับผม ส่วนไอ้เจ้าเศษกระบองเหล็กร่างแรกนี่ไอ้นี่มันร่างแรกใช่ไหม ก็ เอาไว้เหลือค่อยมาแลกนะสำหรับเพื่อนๆน่าจะไม่ใช่ตัว main นะ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม เอาไว้แลกอย่างอื่นดีกว่า โอเค ก็สำหรับกิจกรรมที่กำลังจะจบลงก็จะมี 2 กิจกรรมนะ ก็คือApril Fool Day กับเจ้า Atomic อ๋ออย่าลืม ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในส่วนของกิจกรรม Atomic นะ ตรงหน้านี้ ในเมนูที่ 2 นะครับผม อย่าลืมเคลียร์นะ เพราะว่าในการเคลียร์ ด่านของการฝึกฝนหรือว่าการทดลองเล่นของตัวละคร Atomic Samurai เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบอ่ะ เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลตามนี้ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเพชรนะครับผม แล้วก็ถาด figure นะ เป็นเพชรฟรีนะครับผม อันนี้ห้ามลืมห้ามลืม เวลามีตัวละครเข้ามาใหม่หรือตัว return อ่ะมันก็จะมีกิจกรรมนี้เข้ามาตลอด แต่พอดีช่องทางในการเข้า เล่นอ่ะมันมาแอบอยู่แถวๆนี้นะ ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็น เศษนี่ เป็นกล่องนะครับผม กล่องให้ซื้อนะ ก็จะเป็นกล่องไอเทม การ์ดอุปกรณ์ระดับสีทองนะครับผม เป็นชุดเซตแฟตนะครับผม โอ้ย ใส่ตมามีปืนนะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองดูนะ แล้วเพชรเหลือก็เอามาลองจัดกันนะครับผม ส่วนผม อวดเลยอวดเลย แต่จริงๆก็ถือว่าได้ดีไม่สุดนะ เพราะว่าเซตแฟตมันจะต้องเป็น option ที่เป็น speed ใช่ไหมครับผม ผมเปิดมาซื้อมาอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ ได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์มานะครับผมก็ยังดีครับ <laughs> แต่จริงๆถ้าจะให้แบบว่ายอดเยี่ยมเลยก็จะเป็นโจมตีกับ speed นะครับผม โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่มีแบบว่าเซตสวยๆที่ทำ คืออยากจะทำไอ้ตัวไอ้การ์ดอุปกรณ์ระดับที่มันเป็นสีแดงนะ ก็ใน ID ผมยังไม่ได้เริ่มทำสักชิ้นเลยนะ คือยังไม่มีแบบว่าครบเซตสวยๆเลยคือผมอยากจะทำทีเดียว <laughs> โอเค แล้วก็ต่อมานะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวตรงนี้มีให้ดูไหมตรงนี้ ก็คือเจ้าด้วงอชูราคาบูโตะนะ จะ return กลับมานะ ในวันไหนวันที่ 13 ก็คือคืนนี้ดิ วันนี้วันที่เท่าไหร่10เดี๋ยวนะครับผมนับก่อนนะ 12 ใช่ไหมวันนี้ 12 ก็คือคืนนี้13นะครับผมตอนตี 5นะ ตี 5ญี่ปุ่นก็คือตี 3บ้านเรานะครับผมก็จะเป็นเจ้าด้วงอชูราคาบุโตะ return กลับมาในตู้จำกัดเวลานะครับผมใครที่ยังไม่มีนะ ก็เอามาแบกได้นะ ในฝั่งของตัวละครฝั่งปีศาจนะครับผม ตัวดำใครพอก็ ลองเอามาสุ่มกัน ใครไม่พอยังไม่มีคอเกริวก็ เก็บไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไอ้เกริวมันจะมา return ในอีกทีนึงอีกเดือนหน้านะครับผมเดือนพฤษภาคมนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครบถ้วน ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วง rate up ของ ตาบอสนะครับผมก็จะได้ตาคูณ2นะ เวลาไปเคลียร์บอส โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะจบ แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แล้วก็ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้ลานะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นวันสงกรานต์แล้วก็ อย่างนั้นผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ เดินทางปลอดภัยเล่น สงกรานต์กันอย่างสนุกนะครับผม แล้วก็เล่นกันอย่างระวังด้วยนะ เพราะว่า บางทีโควิดก็ยังไม่ได้หายจากเราไปนะครับผม เดี๋ยวป่วยแล้วกลับมาทำงานกันไม่ได้นะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ
俺の街に落ちてんじゃねえ。